ไม่ได้พร้อมแบบนั้นนะ กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรา เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิว่าไอ้สัส
<laughs> เอาว่าต่อเลย
โอเคก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราไปอยู่ใน Roblox map อะไรเอ่ย
แมปอัศวินครับท่านผู้ชม ซึ่งผมก็ลืมชื่อมันแล้วเหมือนกัน
พร้อมกับแขกรับเชิญของเรา คุณลุงผู้สูงอายุ จริงๆนะ เอ้ย กระจอกเอ้ย โอ้ยโอ้ <laughs> โอ้
มึงเรียกใครว่าแก่นะ
เฮ้ยมันซ้ำบล็อกสี โอเคครับคุณลุงเรามาเริ่มกันใหม่ดีกว่า <laughs> หยุดฟันศพของข้าพเจ้าได้แล้ว ก่อนที่คุณลุงจะโดน
ดูศพ กระเด็นไปมาดิ กันโลไว้แล้วดูนี่
ไม่กันเว้ย โอ๊ยเฮ้ยบ้องมาบ้องมา ฉันตีไม่ทันอ่ะ <laughs> ไอ้กระจอกเอ้ย <laughs> ไอ้กระจอกเอ้ย
ยินเด็กดี
เออ เออ
มันซ้
เอออ้าวไม่โดนเข้าตูดแทงตูดเอออ้าวเฮ้ยไม่โดน เอออ้าว
ำได้เวลาเอาสิ่งมีชีวิตที่น่าเกรียงไกรที่สุด เกียไม่ใช่ตัวนี้
เตะแม่ง เตะพาหมากมัน เออ
ชิบหายกูเอามาผิดตัว
เออ <laughs> อ้าว มันอยู่ไหน โอ้นั่นไงกูเห็นแล้ว โอ้ เก่งดีนี่นะ เฮ้ยหลบ เออเออเออ เห็นเมื่อกี้ไหม เอ้ยทำไมฉันตีแกไม่โดน hitbox กระจอก เออ
ไอ้โลมันติดโล
เออเออ เออ บล็อกโล โลกูหายเออ เอ้ย อะไรกัน <laughs> เอาละลุงกูมาแก้แค้นแล้ว
เออ
เออกระจอกเอ้ย เออมันย่อไม่ได้เนาะ
มันต้องเล่นในคอมอะ
เอ้ย วิถีแบบลูกผู้ชายเก็บดาบและธนูของเจ้าไปแล้วเรามาต่อยกันแบบลูกผู้ชายดีกว่า
มึงคิดจะหาเรื่องกวางตัวนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว <laughs> มาเลย
โอ้ยชนแม่งเอ้ย ชนแม่ง
โอ้โอ้ยโอ้ยต่อยโอ้
อืม อืม
โอ้ย
อืม
โอ้
อืม บอกแล้วอย่าหาเรื่องกวางตัวนี้
ฉันถนัดการกดชาร์จตีมากกว่าการต่อยรัวๆอะนะ นะขอใหม่อีกรอบ
กูจะชนมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งบักเฮ้ยมันบัก อีแป๊บนึงดิรีบเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันเล่นนักธนูนี่วะเฮ้ยมันมีตะปูเรือใบ
เอ้ยมันมีไฟ ไอ้แต่กูเป็นสิ่งนี้
เฮ้ยไอ้โก ไม่โดนกระจอกเอ้ย โอ้ยโดนเต็มๆเลย เอ้าแม่งบล็อก ไม่ได้บล็อกดิบล็อกนี่หว่า
โอ้ย
ธนูมันอยู่ไหน เออเอาไม่โดน ขอเตะผ่าหมากสักที เออ
แกจะได้เจอกับสิ่งมีชีวิตที่น่าเกรียงไกรที่สุดในเกมนี้
เออไอ้กวางนั่นมาแล้ว
ไม่มันหนักกว่ากวาง
ตัวอะไรวะ อืม มองให้ไกลโอ้ยจีสัตว์ใครไม่นะ เรากำลังจะตายกันหมด
โอ้ย
เขาตีกว้างเขาตีกว้างมาก โอ้ย เขาตีกว้างแล้วเขาก็ตีเร็วมาก โอ้ย
อืม เอ้ย เฮ้ย
แลกไว้ อ้าวเฮ้ย
ไอ้แขนกูเอาแขนกูกลับคืนมา
<chuckles> แกนลอยได้
เอ้ยกูตีมันไม่ได้เอ้ยแต่มีวิธีหนึ่ง
โอ้ โอ้โอ้ <chuckles> หัวขาดมีคนหัวขาด ศพมัน ออกมา
ศพมันอยู่ในพงศพมันอยู่ในพงหญ้า
มาดูดิมาดูเร็วก่อนที่มันจะหายไป ดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยกูตีศพไปเหี้ย
<chuckles> ป้องกันตัว แกเอากระทะมาจากไหนอยากรู้จริงๆเลย
เข้ากลุ่มของโรบอท
ว่าเชียวว่ากระทะมันต้องเป็นมีมหรืออะไรสักอย่าง ตายซะคุณลุง
อืม
อุ้ยเจี๊ยบมันต่อยโคตรแรง โอ้ย โอ้ ตายอีกแล้ว
ประหาร
ไม่โดน ไม่โดน เอาอ่ะ
อืม ไอ้ดาบปากปืน
กำลังจะเอ้ยไหนดูหน่อยดูหน่อย
ฉันถ่ายให้แล้วฉันถ่ายให้แล้ว
กำลังจะเดินเลยตาย
ไอ้เหี้ยดาบปักพื้นแบบเอ็กคาลิเบอร์เลยอะ
เออโคตรเปรี้ยว
เอาดาบหายไปแล้ว
ดาบอยู่นี่ โอ้ยวิ่งเข้ามาให้เขาฟัน บางทีมันก็กดบล็อกไม่ติด ตายอีกแหละ
เออเดี๋ยวมันคุณศพแล้ว
โอ้ย โอ้ยมันซ้ำไม่หยุดเลย
แกรู้หรือเปล่าว่าดาบที่ฉันถืออยู่มันระดับไหน
สีม่วง
ใช่
อ่า
และสิ่งที่ฉันเห็น และสิ่งที่ฉันเห็นในร้านค้าระดับสีทองโหดสุดคือไม้ทำขนมปัง
เฮ้ยฉันอยากได้อ่ะ มันเป็นดาบของเฮ้ยเนี่ยฉันชอบจังหวะที่ฟันแล้วแบบดาบมันอันนี้กันเองอะบล็อกกันเอง แฮร์รี่ ฉันอยากได้ไม้ทำขนมปังนั่นจังเลย
โอ้ยชิบหายแล้ว
สองเจ้า
เอ้ยหัวกูขาด
หัวมัน หัวมันหลุดอีกแล้ว <chuckles> ไอ้นั่นหรอ ไอ้นั่นหล่อลูกเตะ ไม่โดน โอ้ย
ได้เวลาเอากวางอีกชนิดหนึ่งมาละ
ชิบหายแล้ว สิ่งที่น่ากลัวกำลังจะมานั่นไงกูว่าแล้วเชียว
อือ
พี่เขาตีแรงและเร็วมากผมไม่อาจต้านทานได้ แหลก เกิดอาการแหลกนี่นะเอ้ยหัวเกงหัวแกกระเด็นไปนู่นแล้วอะ
วันแรกก็
อ้าวเอ้ยเมื่อกี้ฉันกดบล็อกนะไม่ได้กดตีกดผิด <laughs> โอ้ยดาบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเหยียบดาบมันแล้วตายเอง เลือดไหลโดนบาดปักตีน เออโอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวบล็อกกูหายไปไหนวะ
มันก็ยังเห็นแกบล็อกอยู่นะ
จึ๊บ
ฉันบล็อกไม่ได้ฉัน อะไรไม่ได้เลยอะ
เฮ้ยมันเหนื่อย
stamina กูหมดโอ
มันเหนื่อย
้
เดินลาก่อน
โอ้ย
อืม
ว้าไม่โดน
เฮ้ย
โอ้ยโดนหัว โอ้ยร้อน โอ้ยร้อน โอ้ เฮ้ยกูไม่ตายเลือดเหลือหนึ่ง โอ้ อะไรอ่ะโถ่เอ้ย หนีหนีเลยกลับสู่ล็อบบี้หนีเลย
เอ้ยไอ้ดีเอ้ย